หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่า คนที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยเขาก็มีคู่มือ มีกฎเกณฑ์เฉพาะตัวเหมือนกัน เป็นคู่มือที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้แน่ใจเลยว่า คนที่ใช้อำนาจตุลาการจะต้องมีความรับผิดชอบด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกประมวลวินัยฉบับที่ว่านี้กันครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าผู้พิพากษาเป็นคนทำผิดกฎเกณฑ์ซะเอง นี่แหละครับคือแก่นของเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยนะ มีทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันครับ เริ่มจากตัวประมวลวินัยของผู้พิพากษาเอง แล้วไปดูหลักการสำคัญที่ต้องยึดถือ จากนั้นมาดูกันว่าจุดไหนที่ทำให้ความผิดเล็กน้อยมันกลายเป็นเรื่องร้ายแรงขึ้นมาได้ แล้วก็ปิดท้ายกันที่เรื่องของบทลงโทษ และความรับผิดชอบครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ประมวลวินัยของผู้พิพากษาทำไมต้องมีกฎเกณฑ์เฉพาะสำหรับตุลาการศาลปกครองด้วย เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเป็นเหมือนหลักประกันความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความไว้วางใจที่คนทั่วไปมีต่อสถาบันศาลนั่นเอง เนื้อหาทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราอ้างอิงมาจากประกาศของกสป หรือชื่อเต็มๆก็คือคณะกรรมการตุลาการศาลปกครอง ว่าด้วยเรื่องวินัยแห่งการเป็นตุลาการศาลปกครอง ซึ่งจริงๆ แล้วมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วล่ะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่หลักการพื้นฐานที่ตุลาการทุกคนต้องยึดถือปฏิบัติกันในทุกๆ วันเลยก็ว่าได้ครับ นี่คือมาตรฐานความประพฤติที่สังคมคาดหวังจากผู้พิพากษาทุกคน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับคำนี้กันก่อนครับคำว่าการประพฤติตนไม่สมควร นี่เป็นคำศัพท์ที่เป็นทางการมากๆเลยนะ ตามข้อ ห้า เขาใช้เรียกการฝ่าฝืนวินัยแบบทั่วๆไป ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของปัญหาทางวินัยทั้งหมดเลยครับ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้คือหลักการสำคัญสำคัญที่เป็นเหมือนหัวใจของการเป็นตุลาการเลยครับ จะเห็นว่ามันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องความซื่อสัตย์การรักษาความลับ ไปจนถึงเรื่องการไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีของคนอื่น หรือแม้แต่การรับผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือรากฐานที่ค้ำจุนความน่าเชื่อถือของศาลปกครองเอาไว้ เอาละทีนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญมากๆของเรื่องนี้กันแล้วครับ นั่นก็คือเส้นแบ่ง ระหว่างการประพฤติตนไม่สมควรแบบทั่วๆไป กับการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง มันต่างกันตรงไหน ความแตกต่างของสองคำนี้มันชัดเจนมากเลยนะ การประพฤติตนไม่สมควรเนี่ยก็คือการไม่ทำตามกฎทั่วไป แต่พอเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงปุ๊บ โอ้โห อันนี้คือการละเมิดที่มันเจาะจงแล้วก็รุนแรงกว่าเยอะมาก ซึ่งแน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ตามมามันก็ต้องหนักกว่ากันมากอยู่แล้ว รู้ไหมครับว่าในประมวลวินัยเนี่ยมันมีวลีสำคัญที่เป็นเหมือนตัวชี้วัดเลยนะ นั่นก็คือคำว่า อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงครับ วลีนี้นี่แหละที่สามารถยกระดับความผิดแบบธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงขึ้นมาได้เลย อ่ะ ลองดูตัวอย่างจากข้อ หก นะครับ กฎก็คือกฎ ตุลาการต้องปฏิบัติตามกฎหมาย แต่ถ้าเกิดจงใจไม่ปฏิบัติตามจนกระทั่งมันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงขึ้นมา การฝ่าฝืนนั้นก็จะถูกอัปเกรดให้กลายเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงทันทีเลย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือ มันมีการกระทำบางอย่างครับ ที่ถูกจัดว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงแบบอัตโนมัติไปเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์เลยนะว่า มันเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงขึ้นหรือเปล่า ตัวอย่างแรกเลยนะ ก็คือในข้อ เจ็ด ที่ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าตุลาการต้องไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ ไปแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องเพื่อตัวเองหรือคนอื่น แล้วก็ต้องไม่ยอมให้ครอบครัวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ด้วย และตัวกฎหมายก็ไม่ได้ปล่อยให้เราต้องไปตีความกันเองเลยครับ เพราะในวรรคสองของข้อ เจ็ด เนี่ยกำหนดไว้ชัดๆเลยว่าการฝ่าฝืนเรื่องนี้ถือเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงทันที อีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือข้อ สิบเจ็ด ครับ ที่ห้ามตุลาการและก็ครอบครัว ไปรับทรัพย์สิน หรือว่าผลประโยชน์อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติหน้าที่ และก็เหมือนกับกรณีที่แล้วเลยครับ ในวรรคสองของข้อ สิบเจ็ด ก็ระบุตรงกันเป๊ะเลยว่า นี่คือความผิดวินัยอย่างร้ายแรงโดยอัตโนมัติ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เราเห็นเลยนะว่าเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาจริงจัง และมองว่าร้ายแรงมากๆ เอาละครับ เมื่อมีการกระทำผิดเกิดขึ้นแล้ว ก็มาถึงส่วนสุดท้ายกัน นั่นก็คือเรื่องของบทลงโทษและความรับผิดชอบ แล้วใครแหละ คือคนที่จะมาบังคับใช้กฎเหล่านี้ บทลงโทษเนี่ยมี สอง ระดับที่ชัดเจนมากเลยนะสำหรับการประพฤติตนไม่สมควรตามข้อ ยี่สิบ โทษก็คือให้ออกจากราชการ แต่ถ้าเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงแล้วก็ตามข้อ สิบเก้า โทษคือสถานหนักที่สุดเลยครับ นั่นก็คือไล่ออก และคำถามสุดท้ายที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วใครล่ะ คือผู้ที่มีอำนาจในการสอบสวนแล้วก็ตัดสินลงโทษเรื่องพวกนี้ คำตอบก็คือ กสป หรือคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองครับ นี่คือองค์กรอย่างเป็นทางการเลยนะ ที่มีอำนาจในการกำกับดูแล แล้วก็บังคับใช้มาตรการทางวินัยต่างๆ กับตุลาการศาลปกครอง เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่ชัดเจนแบบนี้เลยครับ คือเริ่มจากการมีข้อกล่าวหาขึ้นมาก่อน จากนั้นกสปก็จะเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นการประพฤติตนไม่สมควร หรือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ก่อนที่จะมีคำสั่งลงโทษเป็นการให้ออกหรือไล่ออกต่อไปครับ เห็นไหมครับว่าท้ายที่สุดแล้ว เส้นทางของผลลัพธ์มันก็มีอยู่แค่ สอง ทางเท่านั้นเอง ทางหนึ่งสำหรับความผิดทั่ว ๆ ไป และอีกทางหนึ่งสำหรับความผิดที่ร้ายแรง ทั้งหมดที่เราได้ดูกันมานี้ก็คือกรอบการทำงานที่เป็นระบบ แล้วก็มีโครงสร้างที่ชัดเจนมากๆ เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ในการรักษาความสุจริตเที่ยงธรรมของสถาบันตุลาการเอาไว้ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้นะครับว่า การมีประมวลวินัยที่มันชัดเจน แล้วก็บังคับใช้ได้จริงแบบนี้ มันจะช่วยค้ำจุนความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อระบบยุติธรรมทั้งระบบได้อย่างไรกัน